สวัสดีครับ อยู่กับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม <laughs> ก็วันนี้นะครับก็ พาน้องสุพรรษามา เดินเล่นหน่อยนะครับ ช่วงเย็นนะครับผมเอาพี่ฟิล์มซื้อถาดอะไรครับเอามากินหน่อยครับผมกินคนเดียวครับ วันนี้นะครับเราก็มาถ่ายคลิปกินนะครับเพราะว่าเย็นแล้วครับเอาพี่ฟิล์มถือเลยครับผม อันนี้จะเป็นยำนะครับผมยำขนมจีนนะครับ ป้อนนะครับ เราจะมาจะโจ๊ะนะครับเสียงนะครับมาฟังเสียงครับ จะมาใกล้ๆครับ เป็นไงบ้างครับผม วันนี้มากินยั่วๆนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นมากนะครับผมก็เลย
กินไม่ได้ซะอันนี้กินไม่ได้หรอก
หิวข้าวแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วครับผม ก็เลยพาพี่ฟิล์มมากิน ยำข้าวปุ้นข้างทางนะครับ <laughs> ป้อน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  สุภาษาก็อยากกินด้วยครับผมโอ้
อืม
ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ
กินไม่ได้เนี่ย
อะไร นี่ครับ ยำข้าวปุ้นนี่อร่อยมากครับ มากินกันข้างทางกับพี่ฟิล์มนะครับผมวันนี้ อ่ะ พี่ฟิล์มกินคำแบบโจ๊ะๆครับ ป้อนหน่อยวะ นี่ครับ มากินกันข้างทางเลยนะครับวันนี้ <laughs> เฮ้ยฟิล์มแกล้งครับดูครับ ภาษาก็กินยากครับ อร่อยมากครับผม
เนน
นี่นะครับ นี่เป็นอะไรนะปลาหวาน
สา มานี่มา
วันนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับผมแต่ว่า ไม่มีคลิปลงนะครับก็เลย เห็นของกินพอดีครับเลยมาถ่ายคลิปกินให้กิน
อืม มีต้นมะม่วงที่ไหนมากิน
เมษามาแล้ว ถ่ายยากมาก หิวก็หิวครับช่วงเย็นแล้วครับ โหนี่ครับ
กินไม่ได้
สากินไม่ได้สา สุพรรษาก็อยากกินด้วยครับผมโอ้โห เย็นมากแล้วครับผมตอนนี้
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
ดูครับอยากกินด้วยครับ อยากกินกับพี่ฟิล์มด้วยครับ
กินตรงนู้น
กินหญ้าข้างทางสานี่นี่หญ้านี่ข้างทาง อันนี้เป็นอาหารของคนสากินไม่ได้โอ้ดูพี่ฟิล์มครับ ไหนลองกินแบบยั่วๆหน่อยครับผม กินโชว์หน่อยครับ กินสิครับโอ้โห
อืม
ก็ช่วยดันให้ถึง 20,000 sub นะครับจะถึงแล้วครับผม ช่วงนี้ใกล้จะถึง 20,000 แล้วครับ สุพรรษาก็อยากกินด้วยโอ้โห
กินไม่ได้นี่น่ะ
มันกินไม่ได้สา กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ <laughs> จะมาสายแย่งแล้ว
ซื้อหน่อย
โอ้ สำลักครับผม ขอไปนะครับ มาแล้วมา กลับบ้านกันดีกว่าเย็นแล้ว
กลับบ้าน ขาละ
กลับบ้านกัน ดูครับ มัน เย็นจนเปิดไฟแล้วครับผม นี่นะครับ <laughs> แย่งยาตะเอกิน ภาษามีการแย่งยาตะเอกินอีกครับผม เดินเข้าบ้านกันดีกว่า ตอนนี้เย็นมากพอสมควรแล้วครับผม ไปเดินเข้าบ้านเลยเพื่อน จะได้กิน ข้าวกินปลา ช้างก็จะได้กินหญ้า จะได้นอน
มาทางนี้ไฟมา
ถึงเวลาหนูสาละ วันนี้ก็ไม่ได้เอาช้างเดินเลยนะครับผม เพราะว่ายัง ติดงานนะครับ ไปหนุ่มพี่ฟิล์มไปแล้วหนุ่มโอ้
มาเร็ว
เราดูนะครับผมเดี๋ยวภาษาจะไม่อยากผูกอีกนะครับ อันนี้เป็นโรงช้างบ้านเรานะครับผมดูครับ จะมีแต่แสงสว่างนะครับ ไม่มีความมืดเลยนะครับผมมีแต่แสงสว่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมัดช้างไงครับผมเพราะว่าผมยังถือกล้องอยู่ครับ ยักษ์ วันนี้ไม่ได้พาเดินเลยนะครับผมเพราะว่า เพิ่งทำงานเสร็จนะครับเจ้ายักษ์น้อยไม่เป็นไรหรอกวันหนึ่ง นี่ ดูครับจับดีครับ นี่ น่ารักมากครับผม ช่วงนี้เย็นมากแล้วครับเดี๋ยวจะถึงเวลา กินหญ้าของหนูสาแล้วนะครับผม ก็ ต้อง ไม่ได้ถ่ายนานเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หนูสาต้องเข้าหลักก่อนนะครับเพราะว่าเย็นมากนะครับ ดึกแล้วครับผม อ่ะตอนนี้พี่ปาล์มก็ มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จะได้ พากินหญ้าแล้วนะครับก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม กด นี่
ไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ
ครับ
วันจันทร์
แน่ ก็นะครับผม อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย